ดูดวงรายวัน สิบสอง ราศีประจำวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก ท่านที่เกิดราศีมังกรในวันนี้ ช่วงเช้าไปจนถึงเที่ยง อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องหงุดหงิด แต่พอประมาณช่วงเที่ยงไปแล้ว ทุกอย่างก็จะคลี่คลายออกไปในทางที่ดีขึ้น ทุกอย่างก็จะราบรื่นมากขึ้นด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ช่วงเช้าถึงเที่ยงอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดกวนใจ หรืออาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิด หรืออาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อน ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อหรือระบบสืบพันธุ์ไม่ค่อยดี รวมถึงผิวพรรณไม่ค่อยสวย ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม ช่วงเช้าถึงเที่ยงคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆหากท่านใดที่ติดต่อประสานงานเรื่องอะไรเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือประสบความสำเร็จ แต่พอประมาณ แต่พอสักประมาณเที่ยงไปแล้ว คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวคุณเอง เกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียดหรือการเดินทางแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้หากค่อยๆพูดจากันหรือขอคำปรึกษาหารือกัน ก็อาจจะมีเถียงกันบ้าง แต่ก็สุดท้ายตกลงกันได้ด้วยดีสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก ขยันหาเงินและขยันหารัก ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้หากคุณเจรจาเรื่องสำคัญหรือรอฟังข่าวดีอะไรอยู่ ช่วงเช้าถึงเที่ยงไปมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนั้นๆ ตั้งแต่เที่ยงไปงานของคุณจะยุ่งมากเลย หรือบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางแบบปุ๊บปั๊บกระทันหัน หรือบางท่านก็มีเรื่องที่ต้องติดต่อประสานงานแบบเร่งด่วน การเดินทางควรใช้ความระมัดระวังนะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณยังมีความตึงเครียดหรือมีเรื่องที่ต้องจับผิดกันไม่ค่อยไว้วางใจซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อน เพราะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาก็มักจะมีเจ้าของต้องระมัดระวังด้วยนะคะ หรือการเข้ามาของเขาอาจจะไม่ชัดเจน จะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีปัญหามากกว่า ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษ วันนี้คุณจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการทำงานหรือคุณทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จดีมากเลยแต่บนความสำเร็จนั้นอาจจะมีคนนินทาคุณลับหลังหรือคุณต้องใช้ความรอบคอบหรือการเจรจาต้องมีเล่ห์เหลี่ยมและชั้นเชิงอย่าไปพูดอะไรที่ตรงเกินไป ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้หรือเกี่ยวกับเรื่องปากฟันท้อง ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกัน ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ดีสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ และทำความรู้จักกันมากขึ้นด้านการเงินส่วนมากคุณจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถลา หรือหากท่านใดที่ทำงานด้านออนไลน์ต้องมีการโฆษณา ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ เป็นช่วงวันที่คุณอาจจะไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือทำให้คุณหนักใจอะไรอยู่บ้าง หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบาย ด้านการงานผู้ใหญ่ยังให้โอกาสและสนับสนุนคุณดีอยู่ แต่ก็มาพร้อมกับความกดดัน หรือบางท่านทำงานต้องมีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกน้องบริวาร คุณมีภาระที่หนักอึ้ง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ด้านการเงินคุณยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้ดี แต่รายจ่ายมันก็เยอะด้วย ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว คู่ของคุณน่ะจะมีความกดดันคุณอยู่บ้าง หรือคู่ของคุณต้องการเรียกร้องสิ่งนั้นสิ่งนี้จากคุณสำหรับคนโสด ขยันหาเงินดีกว่าขยันหารักนะคะ ด้านสุขภาพต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนน้อยหรือเกี่ยวกับเรื่องหัว หัวใจ ความดันต่างๆ หรือความคิดมากฟุ้งซ่านของคุณ อาการแบบนี้ก็จะเป็นไปจนถึงวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นอย่างน้อยนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน วันนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีๆ มีโชคมีลาภมีความสำเร็จ ได้เงินทอง ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณดี ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันที่เวลาที่ยังดีต่อกันอยู่ สำหรับคนโสด ก็มีโอกาสที่ได้พบเจอคนที่ถูกใจ เป็นคนที่อ่อนวัยกว่า ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ เช้าถึงเที่ยงคุณอาจจะมีเรื่องที่ปวดหัวหรือสุขภาพไม่ค่อยดี หรือหากท่านใดที่ทำงานต้องใช้ความรู้ความสามารถมากพอสมควร หรืออาจจะมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจคุณอยู่บ้าง พอเที่ยงไปแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้คู่รักของคุณหรือตัวคุณอาจจะต้องห่างกันสักระยะ อาจจะห่างกันด้วยการทำงาน หรือคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออีกกรณีหนึ่งต้องระวังความขัดแย้งกันด้วย ด้านการเงินคุณมีรายจ่ายเยอะมาก ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดหัวหรือการพักผ่อนน้อย รวมถึงการปวดตึงกล้ามเนื้อหรือแขนขาของคุณ ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์ ท่านใดที่ทำงานต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นวันที่ดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือท่านใดที่ได้รับมอบหมายงานจากผู้ใหญ่ อาจจะมีความยุ่งยากบ้าง แต่สุดท้ายก็จะสำเร็จดีค่ะ หรือบางท่านก็มีการอบรมสัมมนาหาความรู้อะไรใหม่ๆ หรือบางท่านได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พอสักช่วงเที่ยงไปแล้ว คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแบบเร่งด่วน หรือมีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนด้วยนะ รวมถึงความตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องเส้น หรือเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อตะคริว การชาตามเนื้อตามตัว เพราะฉะนั้นให้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ ด้านการเงินคุณก็วางแผนการเงินให้ดี ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว หากคุยกันด้วยเหตุผลก็จะดีมากค่ะ อย่าประชดประชันกัน เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาได้ และให้ระวังลักซ้อนลักแทรกด้วย สำหรับคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ก็แนะนำว่าดูดูกันไปก่อนนะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน เป็นช่วงวันที่คุณต้องปล่อยวาง ทำใจเย็นๆ เพราะว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ยังไม่ได้สมหวังดั่งใจคุณ ควรหาเวลาไปปฏิบัติธรรมหรือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องห่างกันด้วยงาน หรืออาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือบางคนคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามา แต่มันก็ยังไม่ลงตัวนะคะ ก็ดูกันไปก่อนด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียดแขนขาจะยืนนานเดินนานหรือนั่งนาน ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุล นับว่าเป็นวันที่ดีของคุณ คุณจะได้รับข่าวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง หรือสิ่งที่คุณคิดที่จะลงทุนหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก คุณคิดทำอะไรมันจะไม่พลาด หรือการติดต่อประสานงานต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีมากเลยค่ะในวันนี้ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้วคู่ของคุณจะให้การสนับสนุนคุณดีมาก สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ก็แนะนำว่าดูกันไปก่อนนะ หรือบางท่านมีโอกาสที่จะมีคนรักเก่าวนกลับมาหาคุณ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤศจิก การงานที่คุณติดต่อประสานงานเอาไว้ มันอาจจะสำเร็จแต่ว่ามันไม่สมดั่งใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบหรือคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าจะถูกเอาเปรียบมาจากคนรอบข้างหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตาม คนรอบข้างอาจจะกดดันคุณบ้าง หรือการทำงานของคุณอาจจะมีความยุ่งยากลำบากใจบ้าง คุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนสนิทหรือพี่น้อง การทำดียังไม่ได้ดีสมใจก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้อาจจะต้องห่างกัน อาจจะเป็นเพราะการทำงานที่ห่างกันคนละที่ หรือต้องระวังความขัดแย้ง คุยกันไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ สำหรับคนโสดแนะนำว่าโสดไปก่อนค่ะ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตา ปากฟัน ท้องไส้ของคุณรวมถึงความคิดมาก หากท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้สัตว์เลี้ยงของคุณอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับคุณ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำ ไฟ หรือระบบธาตุต่างๆในร่างกายของคุณ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีพฤศจิก ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู วันนี้คุณจะสามารถจัดการเรื่องงานต่างๆได้ดีค่ะ ทุกอย่างจะสำเร็จดังเป้าหมายที่คุณแพลนเอาไว้ แต่พอช่วงบ่ายไปแล้วการเดินทางต้องระมัดระวังหน่อยนะ อย่าเร่งรีบจนเกินไป ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือรักกันดีให้ความร่วมมือกันดีมากขึ้น สำหรับคนโสดเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับคุณ คุณจะได้มีโอกาสได้พบเจอคนที่ดีคนที่ถูกใจ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเจาะผ่า หรือการเดินทางต้องระวังด้วย